ตั้งสติอยู่กับคำบริกรรมเดินโยกมมากๆหลายๆนั่งหลายๆยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดมันสติอยู่กับจิตจออยู่ตลอด มันอย่าให้ไปสั่งเรื่องคำว่าไปสั่งเรื่องนั้นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเผาเจ้าของมัน เขาเลยต้องการสติที่โผล่ขึ้น พุทโธพุทโธพุทโธอยู่กับคำบริกรรมเลยพุทโธตัวนี้ อันอื่นอารมณ์ขึ้นมาอารมณ์เนี่ยคือตัดชึดข้อขาดเลยนะไหม ไม่มีเรื่อง แต่โดยมากสติมันเป็นง่อยสติเรามันอ่อนแอ สติเป็นง่อยที่อาจารย์กระตุกเสียงดังฮึดขึ้นมา ตั้งสติอยู่ในปัจจุบัน นานๆไปว่าโดนจิตปกติดูไปอยู่กับอารมณ์เก่าล่องลอยกับอารมณ์มัน อหอมก เรียกว่าอ้ออิงหอมหวานกับอารมณ์เก่าๆพวกนั้นมันที่มมาตั้งเป็นเอกเทศนี่เขาต้องการสติที่มาตั้ง สติจดจ่อต่อเนื่องตั้งเป็นเอกเทศอยู่บ่อยๆนี่ไหมอย่าให้อยู่ตั้งใต้ตีนของอารมณ์นั่นไหมความหมายนะ